ธรรมะข้อคิดเย็นวันนี้ คนที่น่าอิจฉาที่สุด คือคนที่ไม่อิจฉาใครเลย ดูเหมือนมันเป็นความสุขง่ายๆ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะทำกันนะ บางทีเราไปอิจฉา เพื่อนอิจฉา น้องๆก็ตาม แต่ทำไมเขาบอกว่าทำไมฉันไม่มีความสุขไม่มีอะไรแต่บางทีมันก็จะโยงว่า โอ้อิจฉาคนโน้นแล้วมันได้อะไร ไปอิจฉาเขา เขาก็ไม่ได้ เราก็ไปอิจฉาเขา แต่สุดท้าย มันก็ เมื่อเราได้ดีแล้ว ทำไมเขาถึงอิจฉาเรา เขาก็ว่า โอ้ไอ้คนนี้มันเอาหน้า ไอ้คนนู้นมันเอาหน้า แต่ก็ลืมดูที่ตัวเอง ตัวเองไปเคยไปอิจฉาคนนั้น คนนั้น รุ่นพี่สำ เรียนจบ สำเร็จการศึกษา แต่เราก็น่าจะแสดงความยินดีกับเขา แต่เรากลายไม่ที่ไม่แสดงความยินดี ก็ฝากไว้ให้คิดด้วยนะ ธรรมะข้อคิดเย็นวันนี้เจริญพร